คุณไสย ศาสตร์โบราณที่เป็นความเชื่อกันตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวความลี้ลับของมนตรา คาถาอาคมที่ยากจะหาคำตอบ ศาสตร์โบราณที่เป็นความเชื่ออยู่คู่เมืองไทย ชาวไทย และประเทศเพื่อนบ้านมาจนถึงยุคปัจจุบัน ซึ่งคำว่าคุณไสย ความรู้ และเครื่องมือกำจัดศัตรูคู่อาฆาตในสมัยโบราณ เช่น หนังควาย กรรไกร ตะปู เข็ม ตะขอเบ็ดตกปลา สัตว์มีพิษ และอื่นๆ โดยเรื่องราวความเชื่อเริ่มมีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่เป็นต้นมา สังคมเริ่มมีพระเครื่องเกิดขึ้น พระเครื่องนี้เข้ามาแทนที่บรรดาเครื่องรางของขลังที่มีผู้คนในสังคมใช้ก่อนหน้า ไม่ว่าจะเป็นผ้าประเจียด ตะกรุด ผ้ายัน และวัตถุไสยศาสตร์อื่นๆ เพราะพระเครื่องนำเอาพุทธคุณมาผสมผสานกับความเชื่อที่เป็นไสยขาว ทำให้กลายเป็นวัตถุสำเร็จรูปที่รวมของบรรดาของขลังที่พกพาสะดวก ง่ายต่อการเอาใจใส่และร่วมสมัยมากขึ้น อีกด้านที่เป็นไสยดำมีไว้กำจัดศัตรูคู่อาฆาต ทำลายศัตรูให้ได้รับความเจ็บปวดหรือหวังเอาชีวิตของอีกฝ่าย ดังที่เรามักได้ยินคำว่าโดนของ ด้วยการเสกสิ่งต่างๆเข้าร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นตะปู เข็ม หนังควาย ตะขอเบ็ดตกปลา สัตว์มีพิษเข้าท้องเข้าร่างกาย ในภาพยนตร์ ในข่าว ในชีวิตจริงสำหรับบางคน เพราะในสังคมเก่าทำคุณไสยเป็นทั้งความรู้ เป็นเครื่องมือการป้องกันตนเอง และจัดการฝ่ายตรงข้ามในเวลาเดียวกันของผู้คนในหลากหลายเชื้อชาติ ซึ่งผู้ที่ขึ้นชื่อว่ามีความสามารถในด้านการทำคุณไสยนี้คือเขมรหรือสวยนั่นเอง โดยเฉพาะของเขมรที่บอกเล่ากันว่าไม่สามารถแก้ของเขมรได้ ทำได้เพียงบรรเทาไม่ให้ร้ายแรงกว่าที่เป็นอยู่ หากต้องการถอนของเขมรผู้ทำเท่านั้นถึงจะเป็นคนถอดถอนออกได้ ต้องบอกก่อนว่าในประเทศเพื่อนบ้านเขมรเรียกคุณไสยว่าอัมเปอร์ หรือวัตถุที่อยู่ในอำนาจเวทมนต์สามารถสั่งให้ไปทำอะไรได้ตามที่ใจต้องการ เช่น หนังควาย ตะปู ขี้ผึ้ง ว่าน กระดูก เส้นผม และอื่นๆ แต่สิ่งที่นำเข้าร่างกายที่ร้ายกาจและมีผลรุนแรงที่สุดได้แก่ อัมเปอร์ กันไตร เสกกันไก่เข้าท้อง ผู้ถูกกระทำจะเสียชีวิตภายในเวลาไม่เกินสามวัน เพราะกรรไกรจะเข้าไปตัดทำลายลำไส้ภายในร่างกาย คนในปัจจุบันยังให้ความสำคัญและเชื่อถือในเรื่องของการทำคุณไสยกันอยู่เป็นจำนวนมาก ทั้งในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน แต่ที่รู้กันกว้างขวางคงเป็นอัมเปอร์ สแบก เสกหนังควายเข้าท้อง การเสกหนังควายเข้าท้องนี้จะเอาหนังควายทั้งตัวมาวางตรงหน้าและใช้ต้นหวายขนาดเท่านิ้วมือร่ายมนต์เคาะหนังนั้นที่จะค่อยๆหดตัวเล็กลงเล็กลงจนเท่านิ้วก้อยแล้วจึงสั่งให้ลอยเข้าไปท้องผู้เป็นเป้าหมายแล้วเสกขยายให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเท่าเดิมทำให้คับท้องและอึดอัดตายไปในที่สุด และนอกจากนี้แล้วยังมีคุณไสยดำประเภทอื่นๆเช่นคุณไสยที่ทำจากขี้ผึ้งเส้นผมว่านตะปูตะขอเบ็ดตกปลาและอื่นๆที่ทำให้คนที่ถูกคุณไสยมีอาการฟั่นเฟือนบ้าคลั่งการฝังรูปฝังรอยก็อาจทำให้เจ็บป่วยเรื้อรัง เมื่อมีการใช้ก็ต้องมีการแก้ไขป้องกัน วิธีการที่จะถอนคุณไสยมีตั้งแต่การรดหรืออาบน้ำมนต์คุณไสยดำที่โดนก็จะออกจากร่างกายออกมาการกินยาสมุนไพรเช่นยาแก้คุณไสยที่ทำให้เป็นบ้าจะใช้รากชะอมส้มป่อยรากกฐินพิมานตะปูที่ตอกลงศพและถ่านที่เขาเผาผีเจ็ดชิ้นมาผูกรวมกันด้วยด้ายดำต้มดื่มและรวมถึงการสวดมนต์ถอนการทำน้ำมนต์ถอดถอนการทำน้ำมนต์ธรณีสารเป็นต้น ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกครั้งที่การใช้ไสยศาสตร์เข้าทำลายศัตรูคู่อาฆาตหรือคนที่หลงไหลไม่ค่อยมีให้เห็นเพราะเป็นเรื่องที่ต้องแอบทำด้วยความผิด และการแก้แค้นทำเสน่ห์ยาสั่งแต่สิ่งที่สำคัญคือคนที่มีวิชาจริงลดน้อยถอยลงนั่นเอง ในส่วนของการป้องกันคุณไสยหรือป้องกันของเข้าตัวก็อาจจะมีการพกพาพระเครื่องเครื่องรางของขลังที่ครูบาอาจารย์ปลุกเสกแผ่เมตตาลงกระแสจิตให้ แต่ก่อนหน้าที่ยังไม่มีการใช้ตะกรุดผ้ายันรากไม้บางชนิดบนบางตัวไม่ให้ถูกทำของและอื่นๆซึ่งแน่นอนว่าการทำไสยศาสตร์ก็มีจุดอ่อนและบางครั้งก็ทำอะไรบางคนไม่ได้นั่นก็คือคนที่มีผิวสีทองแดงคือร่างกายสดชื่นจิตใจสงบดีสุขภาพกายสุขภาพใจดีนั่นเอง หรือที่สำคัญก็คือคนที่มีศีลบริสุทธิ์ศีลเป็นเครื่องคุ้มตัวได้ดีนักแล